ปู่ซื้อพ่อใช้หลานขายนะครับโครงอัลลอยนะครับ 3 ข้อดีของปืนโครงอัลลอยนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามในคลิปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถ ติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็ทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ แต่ว่ารับชมทาง YouTube จะได้รับความคมชัดที่ดีกว่านะครับ ปืนที่ทุกท่านเห็นตรงหน้านะครับ ก็คือปืนบาเร็ตต้า 21A นะครับ เป็นปืนที่ มีระบบปฏิบัติการระบบ blowback นะครับ มีเพื่อนสมาชิกนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่า ไอ้ปืนอัลลอยเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยได้ทำไว้คลิปหนึ่งนะครับ นานแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่กระชับนะฮะชัดเจนเข้าประเด็นสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการเจาะประเด็นเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านใดมีความรู้ ทักษะทางโลหะวิทยาดีๆนะครับ หรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของ อัลลอยนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ3ข้อดีที่ มีในโครงอัลลอยครับ ข้อที่1นะครับ อัลลอยเป็นโลหะผสมนะครับ คือต้องพูดตามตรงนะครับว่ามนุษย์นั้นถือว่าฉลาดสูงสุดนะฮะ มนุษย์เราเนี่ยเก่งมากๆนะครับ สามารถนำแร่เหล็กอะไรต่างๆนานานะครับ มาผสมนะฮะ ออกมาเป็นอัลลอยนะครับ อัลลอยมีความแข็งนะครับ แข็งมากๆนะครับ ยิ่งอัลลอยที่ ทำอาวุธปืนอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตระกูลซีรีส์ 7000 นะครับ เป็นพวก 7075 อะไรก็แล้วแต่นะครับอัลลอยมีความแข็งแรงมากๆนะครับ แข็งน้อยกว่าเหล็กนะครับ แต่ก็ ไม่น้อยมากไปกว่าเหล็กสักเท่าไหร่นะครับ พูดง่ายๆว่ามันแข็งแรงนะครับอัลลอยนี่นะฮะ แข็งแรงนะครับ เชื่อนะครับว่าถ้าเกิดฝรั่งเขาพัฒนาอะไรออกมานะครับเขาต้องมีตัวแบบชัดเจนนะครับ ถ้าสุกเอาเผากินเขาไม่ค่อยทำกันหรอกครับ และยิ่งมาทำสิ่งของเพื่อเป็นการค้าแบบเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำออกมาแล้วมันพังเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลยนะฮะ สำหรับอลลอยนะครับ ก็คือแข็งแรงนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ เบาครับ มันเป็นไปได้ไหมที่เขาบอกว่าเหล็กเบานะฮะ บางคนบอกเรียกเหล็กเบาผมเคยได้ยินนะครับตอนเป็นเด็กๆนะครับผมเคยได้ยินคนพูดปืน Sig Sauer นะครับเป็นเหล็กเบานี่เหล็กเบานะฮะอลลอยมีความเบากว่าเหล็กนะครับถ้าหากว่าเทียบมวลน้ำหนักตัวนะฮะในมิติเท่าๆกันนะครับอลลอยนั้นจะเบากว่านะครับ เนี่ยอย่างเช่นปืนกระบอกเนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ 300-400 กรัมเนี่ย เพราะว่าโครงร่างมันเป็นอลลอยนะฮะ สไลด์กับลำกล้องนี้เป็นเหล็กขึ้นรูปนะครับ โครงร่างเป็นอลลอยนะครับ หนัก 300-400 กรัมเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหล็กทั้งดุ้นล่ะ เอาละ เมื่อมันเป็นเหล็กนะครับเหล็กมันมีความหนักอยู่แล้วนะครับมันมีความหนักในตัวนะครับมีความหนาแน่นในตัวนะครับ มันก็อาจจะขึ้นมาถึง อีกสัก 200-300 กรัมนะครับ ก็จะกลายเป็น6ขีดอย่างเงี้ย 6-7 ขีดนะฮะก็ถือว่าหนักนะครับ บางทีเขามองว่าสิ่งที่เขาทำนี่มันเหลือเฟือนะครับก็ถึงบอกว่าฝรั่งเวลาเขาคิดค้นอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะทดสอบนะครับแล้วก็วิจัยคิดค้นอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ นะ ก็คืออลลอยมีความเบานะครับเบากว่าเหล็กนะฮะ ความแข็งแรงก็มีระดับที่สูงมากนะครับทนแรงดึงแรงกดได้สูง ไม่น้อยกว่าเหล็กนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่3นะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับข้อดีข้อที่3ของอลลอยนะครับ คือสนิมมันไม่ขึ้นนะครับ สนิมไม่ขึ้นในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่มันไม่ขึ้นเลยนะคือมันขึ้นยากมากๆนะครับอลลอยเป็นโลหะที่ไม่ค่อยร่อกับสนิมนะครับ อย่างโกงไกนี่เป็นเหล็กนะครับตรงนี้นะครับ แต่โกงไกก็ยังมีสนิมนะฮะสังเกตดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ แต่โครงล่างมันเนี่ยไม่มีสนิมหรอกครับ นะฮะ ถ้าสนิมขึ้นปืนนี่แย่เลยนะฮะ นี่แหละครับปืนที่มันเป็นเหล็กนะฮะหรือว่าโลหะนะฮะถ้าเกิดว่ามันหนีไม่พ้นสนิมนะครับ มันก็จะทำให้การเสื่อม สภาพโดยสนิมนะครับไม่ได้เสื่อมสภาพโดยอายุไขนะครับไม่เหมือนกับสารสังเคราะห์แบบอื่นๆนะครับ ถ้าหากโพลิเมอร์อันนี้ก็ว่าไปอย่างนะฮะอาจจะเสื่อม สภาพโดยอายุไขนะครับผมใช้คำว่าอาจจะเสื่อมนะครับเพราะว่าแต่เท่าที่เคยเห็นมานะก็ยังไม่เคยเห็นโพลิเมอร์ ของใครนะครับ มันเสื่อมสภาพโดยอายุไขนะครับ มีแต่เสื่อมสภาพโดยการกระทำหรือไม่ก็เสื่อมสภาพโดยการใช้งานนะครับอลลอยไม่ขึ้นสนิมนะครับ บางคนบอกว่าอลลอยก็เป็นสนิมได้ใช่ครับมันเป็นสนิมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่การรักษานะครับ บางคนบอกอลลอยมันขึ้นสนิมก็เพราะเหงื่อ มันก็จริงนะครับบางทีปืนโลหะ มันจะแพ้สนิมก็เพราะว่าเหงื่อเนี่ยเป็นตัวนำพาไปนะครับแล้วทำให้โลหะมันทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับ ก็เลยเกิดสนิมนะครับอลลอยก็ขึ้นสนิมได้นะครับแต่ว่า มันไม่ขึ้นสนิมอย่างที่เราเห็นนะครับ ผมเชื่อว่า ถ้ามันไม่ขึ้นสนิมซะนะครับ มันก็ใช้งานได้อย่างยืนยาวนะครับ ปืนอลอยนะครับ นี่ผมก็ใช้งานมา6 ปีย่าง7 ปีนะครับ ก็ ทำการยิงไปประมาณสัก20 กล่องนะครับ ประมาณ1,000 นัดนะครับ ก็ยังไม่เห็นมันจะเป็นอะไรนะฮะ ยังไม่มีรอยเยินหรือว่าจะพังหรือจะบุบสลายในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ มันก็แข็งแรงทนทานนะฮะ เคยตกนะฮะ เคยตกด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่นะฮะ มันก็ ไม่ถือว่าบุบนะฮะ เพียงแค่ในส่วนที่เขาทำการอโดไนผิวไว้นะครับ มันกระเทาะออกไปท่านเองนะฮะ ดูนะฮะ เนี่ยร่องรอยตามขอบ ด้ามขอบอะไรก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ เอาล่ะ เชื่อว่าทั้ง3ข้อดีของอลอยนี่นะครับ จะเป็นเรื่องในการพิจารณาและก็ตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะซื้อปืนโครงอลอยนะครับ ดังเช่นบาเร็ตต้ากระบอกนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นโครงอลอยยี่ห้ออื่นๆนะครับ เอาเถอะครับใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ พูดง่ายๆว่าปู่ซื้อพ่อใช้หลานขายนะครับ โครงอลอยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ส่วน คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยหรือว่ารีวิวกันก็อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สวัสดีครับ